ในวันที่ 31 มีการจองโต๊ะเที่ยวที่ร้านของพี่เขา1โต๊ะ4ท่านก็กินไปสักพักหนึ่งแล้วก็เต้นเต้นเต้นกันนะคะแล้วก็เริ่มมีเมามาบ้างแล้วทีนี้ก็มี
ยอมรับว่าเมา
ใช่ค่ะเมา
อันนี้คือหนูป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูไปนั่งคล่อมเขาอันนี้คือใครผู้ชายคนนี้ใครลูก
หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แล้วหนูไปนั่งคล่อมเขาทำไมอะ
หนูจำหน้าไม่ได้ เขารู้จักกับเพื่อนค่ะคุยหยอกล้อเล่นกัน
แต่ว่าในนั้นเนี่ยลักษณะเหมือนพี่เขาพยายามไล่เราด้วยนะ
ค่ะ
เสร็จเขาก็ไล่หนูไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นลูกหลังจากนี้
อันนี้ก็คือกลับไปที่โต๊ะค่ะพี่ไปดื่มเหมือนเดิม
เห็นหนูไปให้ข่าวด้วยเหมือนกันว่ามีคนเนี่ยมาเตือนหนู
ช่วงที่อยู่ในร้านคือเมาไปแล้วค่ะมีมาบอกว่าเออเนี่ยเต้นแรงเกินไปนะคนรอบโต๊ะเขาแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการแบบเปิดกระโปรงขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าตามคลิปที่เห็นก็คือเปิดค่ะแต่ว่าตรงที่เปิดกระโปรงอ่ะหนูก็ไม่แน่ใจว่าหนูเป็นหนูเปิดเองหรือว่าเพื่อนเปิดดูหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเพื่อนขอดูสะโพก
แล้วเปิดไหม ลักษณะเหมือนหนูเปิดเองลูก
ค่ะ
อันนี้มันก็เหมือนกับภาพมันก็เบลอๆอยู่นะแต่มันก็จำพอจะเห็นนั่นแหละนะอันนี้เขาเดินมาเตือนถูกไหมเสื้อขาวเนี่ย
เสื้อขาวน่าจะเป็นลูกค้านะครับส่วนคนที่เดินไปเตือนจะเป็นเสื้อดำจะเป็นเสื้ออากาศลูกค้าคนนั้นเขาแจ้งมาในเพจนะฮะซึ่งเขาเห็นพฤติกรรมไม่ดี
เป็นลูกค้าเหรอ คือเพราะว่าอยู่ดีไปถกกางเกงแล้วไปเต้นอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
นี่กาดมาเตือนแล้วนะนี่คือปฐมบทที่มันเริ่มเรื่องเลยแล้วไอ้ที่เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเรามันคือเรื่องอะไรลูก
เรื่องที่ว่าลากผู้ชายไปในห้องน้ำที่ไปกินงูค่ะพี่คือต้องแย้งเลยเพราะว่าไม่ใช่หนูแต่เป็นเพื่อนหนูอีกคนนึงคือพี่กาเขาคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าเล่นด้วยกันจริงค่ะแต่ว่ามาคนละโต๊ะ
อุ๊ย คุณยืนยันว่าคุณไม่ได้ไปกินงูใคร
ไม่ค่ะพี่
แต่มันเป็นกลุ่มอีกโต๊ะหนึ่งซึ่งรู้จักกัน
ใช่ค่ะ
คนนี้ใครนะ
คนที่ไปกินงูค่ะ
คือเขาออกจากห้องน้ำมาแล้วเขาไปกินงูแล้วอันนี้วิ่งมาเข้าร้านแล้วกลุ่มผู้เสียหายก็ตามมา
เช็คบิลรอบแรกกลับออกไปแล้วใช่ไหมคะที่ว่าคุยกันว่าจะย้ายร้านหนูว่าจะไปหาเพื่อนร้านใหม่ร้านอีกร้านหนึ่งแล้วทีนี้ออกไปเจอกันหน้าร้านก่อน
ออกไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะรอบสองที่ว่าจะกลับเข้ามาอีกที่พี่เขาไม่ให้เข้าอะค่ะก็เพราะว่าพี่เขาก็ยังคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่เขาก็ยังให้เหตุผลว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ยไปแบบไปลากผู้ชายเขาไปทำอนาจารในห้องน้ำแล้วทีนี้เพื่อนคนใหม่อะเขายังไม่รู้เรื่องไงคะพอมันเข้าไปไม่ได้เขาก็เลยแบบ
ไม่ถึงเพื่อนพยายามจะดึงเราเข้าไปให้ได้แต่พี่กาดก็ไม่ให้เราเข้าแล้วก็ไม่ให้เพื่อนเข้าด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ทีนี้เพื่อนประมาณว่าอารมณ์มันน่าจะโมโหเขาเพราะก็เมามาด้วยเหมือนกัน เพื่อนก็เลยเปิดไปก่อนต้องยอมรับตรงนี้ว่าเพื่อนเปิดไปก่อนเหมือน
ต่อยก่อน
น่าจะค่ะน่าจะตบไปก่อน
ต่อยใครต่อยคุณนะโอเคหลังจากนั้นยังไง
หนูเห็นเพื่อนใช่ไหมคะด้วยความเห็นเพื่อนหนูก็ว่าจะช่วยพอหนูจะเข้าไปช่วยหนูก็ล้มลงก่อนเพราะหนูก็เมาหนักจริงๆใช่ค่ะ
ก็เมาหนักเหมือนกันยอมรับอันนี้คือต่อยกันหน้าร้านนะฮะแล้วก็คานมาข้างล่างนั่นนะที่วงข้างล่างนั้นคานนั่นหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะหนูล้มแล้ว
หนูล้มไปแล้วหนูล้มไปแล้วนะ หนูฟุบนั่นหนูนะนี่นะหนูก็
ใช่ค่ะ เมาเลยเมาแบบเมามาเลย
ล่วงเลยนะ ดูเลือดนะนี่ออกที่จมูกแล้วนะแสดงว่าหนูโดนแล้ว
ใช่ค่ะ โดนแล้วค่ะ
หลังจากนั้นหนูไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างไปแจ้งความ
รถล้มค่ะพี่ไปกับเพื่อน
รถล้มรู้สึกตัวอีกทีที่ไหนฮะ
ที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่วนไอ้แผลด้านข้างที่เป็นเนี่ยเกิดจากการที่ถูกทำร้ายด้วยไหมหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้ม
ไม่ค่ะเป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะ
ไอ้ตรงข้างนี้มอเตอร์ไซค์ล้มแต่ไอ้ที่ว่าถูกทำร้ายนี่ตรงไหนฮะ
ใช่ค่ะ อาจจะมีช่วงตาลงมาค่ะจมูก
จมูกแล้วก็ตาลงมา พี่ยุทธเป็นอย่างที่น้องเขาเล่าไหม
มีบางส่วนที่เป็น
แต่บางส่วนมันก็ไม่ใช่
เช่นในกลุ่มของน้องที่ว่ามาคนละโต๊ะถูกต้องแต่รู้จักกัน
ครับ
สุดท้ายก็ไปรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ
อยู่โต๊ะเดียวกัน
ครับผมที่ไปกินงูในห้องน้ำมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับก็ไม่ใช่ประเด็นหลักหรือประเด็นใหญ่เราไปเตือนเฉยๆว่าอย่าทำลักษณะแบบนี้แต่ตัวสิ่งที่เชิญออกก็คือออกไปด้านหน้าก็คือไปนั่งค่อมคนที่นั่งค่อมนั่นคือเป็นลูกค้าในร้านอีกคนนึงซึ่งเขาไม่ได้ให้ความยินยอมและไม่พอใจให้ไปนั่งค่อมครับแล้วเขาก็ไปแจ้งทีมการ์ดว่าน้องนี่มาทำพฤติกรรมไม่ดีกับเขาซึ่งเขาไม่ชอบและไม่ยินยอมเป็นพฤติกรรมที่คุกคามเขาแล้วน้องเขาก็เมาแล้วก็กลับเข้าไปเต้นในลักษณะโชว์นะฮะเปิดกระโปรงขึ้นประมาณ5นาทีเลยทีเดียวน้องก็ใส่ลักษณะกางเกงในจีสติงก็มองเห็นบั้นท้ายแล้วก็อวัยวะเพศด้านหน้าแขกบางคนเขาก็มองเห็นซึ่งมันเป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วบรรยากาศมันก็เริ่มไม่ดีแล้วคล้ายๆอนาจารรอบสอง
ครับ ครับ ในกรณีแบบเดียวกันสมมติถ้าเกิดเป็นผู้ชายแท้ๆถ้าเป็นผู้หญิงแท้ๆจัดการไหม
จัดการครับแล้วหลังจากนั้นซึ่งลูกค้าก็มีอยู่หลายโต๊ะนะครับมาแจ้งการ์ดการ์ดก็เลยไปเตือนให้เช็คบิลแล้วก็เชิญออกด้วยความสุภาพ
ครับ ตัวเพื่อนที่ไปกับโชว์ที่กำลังลากกันเข้าไปไม่พอใจกาดต่อยกาดคุณไม่ได้ต่อยหรือไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
ยังเลยครับยังครับยังไม่ได้สวนกลับเลยครับตอนนั้นผมโดนรวดเดียว3
และ
ทีที่แรกก็คือผลักหน้าก่อน ผลักหน้าแล้วทีนี้ก็
ซึ่งไม่ใช่โชว์ทำ
ท่อน ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นพี่ให้เขาพูดก่อน
ทีนี้ก็โดนท่อนแขนครับพอท่อนแขนก็คือแล้วก็ต่อยแล้วก็โชว์ก็ต่อยตามมาเลยครับทีนี้ก็ตะลุมบอลกันแล้วทีนี้ครับก็คือไม่รู้ใครเป็นใครครับ
ทำไมถึงต่อยกาดเพราะเราถูกต่อยก่อนหรือว่าเป็นเพราะเราถึงไปต่อยเขา
อาจจะโมโหที่ไม่ให้เข้าหรือเปล่า
จากที่เราเห็นเพื่อนเนี่ยครับ
นี่อันนี้ที่หนูโดดต่อยเขาใช่ไหมลูกอันนี้ใช่ไหม
อันนี้คือลูกค้าครับต่อยลูกค้า
อันนี้ลูกค้า
ฮะอันนั้นลูกค้าเหรอ
ลูกค้าใช่ลูกค้าผม
อ้าว
ลูกค้าในร้านน้องเขาไปต่อยเขาอีกไม่ใช่ครับการ์ดก็คือต่อยกันข้างในอันนี้คือลูกค้าเขามายืนดู
ไม่ใช่กาดเหรอ ไม่ใช่กาดเหรอไม่ใช่คนในร้านเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาเห็นพฤติกรรมของน้องๆแบบนั้นเขาก็เลยเดินมาดูแล้วเขาบอกว่าทำไมไปทำแบบนั้นน้องก็เลยไม่พอใจน้องก็ต่อยลูกค้าผมอีก
แล้วไอ้ที่เลือดกลบปากเนี่ยเขาไปโดนอะไร
สู้กันอยู่นั้นน้องล้มลงแล้วใครทำน้องแล้วเกิดอะไรขึ้นมุมนั้นเราไม่เห็น
น้องคลานออกมาใช่ค่ะ
มันไม่มีมุมตรงนั้นแต่ในส่วนที่น้องจะเรียกร้องวันนี้ก็คือว่าใครเป็นคนต่อยพี่ก็ยินดีให้ความร่วมมือก็คือเอาคลิปวิดีโอที่ไปเท่าที่มีไม่มีการตัดต่อคลิปใดทั้งสิ้นเป็นคลิปเต็มๆพี่เอามาจากไฟล์ในกล้องฮะให้ไว้ที่สน.แล้วเราสามารถไปดูในมุมของทางผม
ค่ะ
ของร้าน
นะของทางร้านได้รับความเสียหายนะครับจากในกรณีที่ไปทำอนาจาร
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนกระทบมาจากโซเชียลโพสต์ลงแบบไม่เป็นความจริงในลักษณะการใส่ร้ายป้ายสีร้านทำให้ร้านได้เกิดความเสียหายผลกระทบอย่างมากเลยตอนนี้ผมก็จะมีทางทีมทนายซึ่งกำลังรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะดำเนินคดีตามชั้นศาลเลยกี่ศาลทางร้านก็จะสู้